สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวงวดนี้ตามต่อคอหวยส่องเลขเด็ดต้นกล้วยแคระออกปลีหลังงวดที่แล้วให้ตรงเป๊ะ จากรายงานข่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหลังบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่สิบสี่ บ้านหนองบุตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัด อุดรธานีหลังพบต้นกล้วยน้ำว้าประหลาดถือเป็นต้นกล้วยแคระที่มีลำสูงจากพื้นดินไม่ถึงสามสิบเซนติเมตร แต่แทงหน่อออกมาจากดินและยังแตกปลีออกผลมีปลีหนึ่งปลีผล กล้วยหกผลต่างจากต้นอื่นที่ลำต้นโตใหญ่มีใบมาก ขณะที่คอหวยไม่พากัน ไม่พลาดพากันไปตีเลขเด็ดตามความเชื่อของคอหวยกล้วยก็ตีเป็นเก้า ปลีก็ตีเป็นแปดมีหกลูกตีเป็นเก้า แปด หก หก เก้าและหก หนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ที่ผ่านมาทำเอาโชคดีหลายคน และปรากฏว่าพากันถูกหวยกันทั่วหน้าคือเลขหกเก้าและหกหนึ่ง สำหรับงวดนี้ตามต่อคอหวยก็ไม่พลาดตามเลขเด็ดต้นกล้วยประหลาดหวังมีโชคอีกครั้งโดยได้เดินทางไปดูต้นกล้วยประหลาดอีกครั้งพบว่าบริเวณผลปลีเริ่มออกผลนับได้สิบสองลูกส่วนลูกที่เหลือแห้งตาย ส่วนบริเวณลำต้นกล้วยมีลักษณะคล้ายเลขศูนย์ลำต้นเป็นหนึ่ง คอหวยไม่พลาดตีเป็นเลขเด็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งลุ้นโชคใหญ่งวดสิบหก สิงหาคมหกสี่นี้ตามภาพ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ